ครับพี่น้องมื้อนี้สิเดินทางไปวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะครับ ไปขอพรเนาะครับ ไปขอพรวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะครับ เพื่อจะถือหวยรวยเบอร์ของเขาแน่ เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไปพ้อกันอยู่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะครับพี่น้อง ว่าข้อนั่นแหละ หน้าเซเว่นเนาะครับพี่น้อง เซเว่นปตทเขมราฐเนาะครับนี่เนาะ อยู่กลางเมืองเนาะครับเนาะ กลางเมืองครับอยู่ตรงข้ามกับธนาคารออมสินเนาะครับพี่น้อง ตรงข้ามกับธนาคารออมสินพรเจริญห้างทองพรเจริญเนาะครับ นี่ครับ เป็นพวก แม่นเลยรถก็จะมาซื้อของ เออ ครับพี่น้อง กำลังเดินทางเข้ามาถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับพี่น้องเนาะ สู่ถนน มาใส่อำเภอโพไซเนาะครับมาใส่วัด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะครับพี่น้อง เส้นทางกะ บ่อยากดีปานใดเนาะครับเนาะ เออ เพิ่นบ่ทันได้ขยายสี่เลนครับเส้นทางนี่ก็พอไปพอมาอยู่ครับพี่น้อง กำลังฮอดเนาะครับ ไปเข้าประตูโค้งพุ่นตัวนี้มันต้องเข้าดอก ต้องวัดปากแซงเนาะครับกำลังเทื่อถึงเนาะครับพี่น้อง กำลังสิเลี้ยวเข้าวัดเพิ่นเนาะครับ นี่มันประตูโค้งนี่เนาะครับเนาะนี่เข้าไปนี่เนาะครับเนาะนี่ นี่ นี่นะครับประตูโค้งนี่ครับอืม เขานี่เนาะครับประตูโค้งจะเป็นสองสั้นเนาะครับประตูโค้งเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอลรถทัวร์เขาจอดเนาะครับรถแล่นลงกรุงเทพเนาะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่วัดหมดแถวนี้เนาะ คือพื้นที่ประชาชนบ่พื้นที่บ่แม่นของวัดเด้อนี่มีแต่ของวัดเนาะ วัดปากแซงเนาะครับอืมชื่อวัดเพิ่น ประตูโค้งสิมีสามชั้นเนาะครับประตูโค้งเนาะ พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นปราสาทเนาะครับนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ หาดอกก็ดี นะครับจะมีของขาของขายมื้อนี้เป็นวัน อันแน่คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับ โอ้ไปจอดทางรถตู้ รถเก๋งดำ กำลังฮอดนะครับ โอ้กำลังมาฮอดพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาสิไปสักการะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วก็จังสิไปหาปล่อยปูปล่อยปลาแล้วก็กลับเนาะครับพี่น้องเนาะอ้าวซ้ำนะครับพี่น้อง เบิ่ง ไปเรื่อยๆครับ เวลาเขาลดผมห้องทางใส่เรือบักเขาขึ้นตั้งแต่ ถึงนี่ เนาะ กินก่อนใหญ่เนาะแถวนั้นเนาะ มาขึ้นนี่บอก
อืม
จ้า
อ่าครับก็คือยาที่หนียาไม่หนีแต่แรกเลยนะไอ้นี่ต้นต้นใต้ที่นี่ เจ็ดเซียนมีขายอยู่
เจ็ดเสียน นี่อยู่จ้ะ เนี่ยจะนำมันดี
จักบาท สิบบาท
จะได้สามเซียนก็พอแล้วมั้ง
สามเสียน เอาครึ่งเอาเอาไปหายเจ็ดเสียนเลย
<laughs>
สามเสียนมันหน่อยหัว
มีรางวัลที่หนึ่งไปจากแค่นี้
ที่พูดเสียงเนี่ย อันนี้ เขาให้ใส่อันนั้นนี่ เขาให้ใส่กินนี่
โอ้ครับ
พระสงฆ์นิมนต์ประตูกลางนะคะโยมจังค่ะ
ไปปล่อยปลา ไปบ่ ไปบ่
ปล่อยเถอะครับ ปล่อยนำกันโลดแหล้ว เอาเกิบ เอาเกิบครับ
ไปปล่อยปลาซะก่อนนะครับพี่น้อง
อาจารย์ปล่อยปลา
ไปไปลงไป ข้าวบ่ได้หรอกลงไป ครับ
พอปล่อยปลาแล้วบ่จ้า
อันนี้ปลาบึกค่ะเสริมบุญบารมีค่ะ
ปลาหมึกก็มีได้ก่อน
ปลาแม่น้ำโขงค่ะ
โอ้
อาจารย์ปลาบึก
โอ้ปลายังไง
อันนี้ปลาหมอสุขภาพร่างกายดีขึ้นเต่า
เอ้าแล้วแต่
อืม
อายุมั่นขวัญยืน
ไม่ลง
อืม
ปลาไหลทุกอย่างราบรื่น ปลาบู
อืม
ยานเมื่อย
แทนคุณพ่อแม่ ปลาดุกศัตรูคู่แข่งจะแพ้ค่ะ
อืม เออ
ปลาในเงินในทองนี่เสริมโชคลาภเมตตา ถ้ารวมทุกปลานี่ร้อยเก้าเก้าค่ะพระอาจารย์
โอ้ เนาะ เอาเปลี่ยนแล้วคนน่ะ
ค่ะ เอาแต่เอียนเนาะค่ะ
เออ
เอียน
สามตัวร้อยจ้า
ไอ้บ่โซ่อยู่
พระอาจารย์เอาไหมคะ
บ่ครับบ่
หรือจะเอาปลาบึก ค่ะเป็นปลาแม่น้ำโขง
เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นหรือยังพี่ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เอาแบบนี้ก็ได้นะคะพระอาจารย์เอียนเอียนตัวหนึ่งเต่าตัวหนึ่งปลา
โอ้
ใช่
บึกตัวหนึ่งจังสี่ก็ได้เอาแบบนี้ปะคะ
บ่เอาแต่เออนั่นแหละ
เอาได้ที่กัน
ค่ะ
เอา
ว่างเลยค่ะเดี๋ยวหนูเอาใส่ให้
เอา มีบ่อันนั้น บ่
จ้ะ
ครับพี่น้อง ปลาบึก เต่า เอียน เต่าหรือหรือตะพาบ
อืม โอ้ ดินเซาะแต่ละปีเนาะ
เจ้าใช้เทศบาลล้าง
บ่เว้าแล้วครับ ดินมันโคลนมันถมมาเต็มหมดเลยแถวนี้
แต่กี้งานวัดปากแซงมันเป็นชายหาดเนาะแถวนี้เนาะ
อืม
ถ้าเราย่างมามันได้กี่ร้อยขั้นบ่ได้แม่นบ่
ครับ
แม่นบ่
ลงเป็น มันเป็นหาดเดะ
แม่น สมัยก่อนเดะนี่
อืม
ว่าทันได้วัดว่าทันได้อำเภอ เพิ่นรูปปั้นเพิ่นนี่ก็ไกลบ่พอเดะ ไกลไกลเติบเดะที่มาฮอดน้ำคลอง
ครับ
แม่นบ่
แม่น
แต่กี้เป็นหาดนะ มื้อนี้น้ำบ่ลง ว่าน้ำลงแต่ว่าน้ำบ่ลงแถวนี้
อืม
แม่นบ่อ้าย
ขึ้นไปเทิงบุงสวยเพิ่น
ไปไปหอมเทิงพู้นนะ
อืม
หอมเทิง
โอ้ สายเปียกเขาเจ้าบ่นี่ โอ้ แขนปลาตัวแม่ โอ้
เข้า อะไรก็ ยะโอ้ของมาก็ จะนำมา วะ จะ นะมะปะทะ
บ่ทันซ้ำ โอ้ย
ไปรู้หลัง ไปขอบอกวิทย์เขาเด้อ ยามลมน้ำตีเขาพัง ระวังข่อยไปเด้อเนาะ
โอ้พ่อขึ้นมาในขน้อยน้อยอยู่
เนี่ย
อืม
ต้องอธิษฐานไหมเจ้าอธิษฐานบ่ถือมันก็ขึ้นลงไปแล้วต้องข่อยจัดโลดได้ จัดโลด
บ่ มันยังอันนั้นอยู่
บัดน้ำบ่
คลื่น คลื่นมัน มันต้องหาหม้องต่ำที่สุดจะไปได้
เออตีขึ้นคือเก่าน้ำตีขึ้นนั่น โอ้จับวีออกนอกพู้น เป็นหยังจั่ง
ไปไปเอง ปล่อยเลย
แม่นบ่ ถ่ายรูปได้ กดตัวอันมันมันเป็นปุ่มอันนั้น ถ่ายอยู่บ่
บ่ บ่อยากเข้ากล้อง
บันไดไม่เดินเดินคาน แต่กี้ พูดได้แต่เฮาย่างขึ้นไปท้าย เด้แม่นบ่ งามเลยเนาะ โอ้ เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อยหลาย ปล่อยปูปล่อยปลามื้อนี้มาเอาบุญครับมาแลงเลขลาว เผลอๆตำเลขลาวบ่จักเลยครับพี่น้อง
มันสิยากหลายหม้องเด้อ
โอ้ผู้สิงแห่งเต็งเมื่อยกว่านี้เนาะเก่งเลย
หม้องเอาไปนะกี่นะ
หมดแล้ว
แหมภูสิงห์
ผู้สิงอยู่กาฬสินธุ์เด้
บันไดสวรรค์
ต้องไปครับ ไปกับสำลิดบางหนึ่ง
ไปบ่อยกว่าผมอยู่นี่
สามหนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ก็นะสามหนึ่งนะ
อ้าว
แขนสีคือจะอ่านเพราะว่ามันออกตัวมันออกนี้
ตัวเก่า บ่
หาดทรายขาวเนาะครับพี่น้องสามกิโล แอนปากแซงเนาะ มันจะเป็นวิวเนาะครับ เป็นวิวเป็น หินเนาะครับทางฝุ่นจะเป็นสปปลาวเนาะครับพี่น้องพังทางฝุ่นจะเป็นสปปลาวคือ แข็งอัน แข็งยังเนาะแถวนี้ นี่ครับนี่เป็นโขดหินเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นท่าเรือบักที่เขาแข่งเรือเนาะครับพี่น้องนอนนี่เนาะ อืม ทั้งผืนจะเป็น แขวงแถวนครเพ็งเนาะครับ เมืองนครเพ็งเนาะครับสปปลาวเนาะครับทางฝั่งพุ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง จะเป็น เมือง เมืองนครเพ็งเนาะครับ เนาะ ไป ไปผมแล้วหาทรายขาวซื้อขนมทุกคน
น้องจัง
ขนมอีกทั้งยามันทอดมันแทนเสร็จแล้ว ทางผีจะเป็นเมือง ละละครเพ่งเนาะครับแข้งอัน อัน แข้งอีหยังเนาะ แข้งอัน ไซบูทองบ่ครับแถวนั้นบ่แม่นไหมไซบูทองอันอยู่พูนทั้งอัน ซึ่งเข็มลาดพุ่นตัวนี้สิเป็นอัน แข้งอีหยัง เมืองไซบูทองสิซึ่งกับเข็มลาดเนาะครับตัวนี้เป็นเมืองนครเพ็งเนาะครับ
แค่นี้
แข้งอัน
อืมผู้เที่ยงนี่ แถวปากซอกปากเทศแถว
อืม
แย่งกันบอก
เมืองสารวันเนาะครับนี่เนาะ กว่าเป็นเป็นเป็นอันแขวงสารวันเนาะครับ แขวงสารวันเมืองนครเพ็งเนาะครับเนาะนี่เนาะ ซึ่งกับวัดปากแซงนี่เนาะ ครับพี่น้อง แขวงสารวันเนาะครับ เมืองนครเพ็งเนาะครับพังสายเนาะครับพังครัวก็สิเป็นอัน ทางอำเภอนาตาลเนาะครับอำเภอนาตาลซึ่งกับ วัดปากแซงของประเทศไทยเฮาเนาะครับพี่น้อง
มีเจ็ดสองในตัวรถผมน่ะ นี่